ทางคาอิโตะโอโนะเนี่ยออกมาเรียกร้องให้บอสชาตรีขอโทษเขาผ่านสื่อ เนื่องจากก่อนหน้านั้นบอสชาตรีเนี่ยไปกล่าวหาเขาหรือว่าไปทำให้เขาเสียหายพูดให้เขาดูไม่ดี ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก่อนนะครับ บอสชาตรีศิษย์ยอดธงเนี่ยพูดถึงไฟท์ที่ถูกยกเลิกระหว่างมารัตกิกอเรียนกับไคโตโอโนะในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ถ้านายไม่อยากสู้กับคนที่เก่งที่สุดงั้นบางทีนายควรไปชกในรายการที่เล็กๆก็ได้ รายการเล็กๆอาจจะเหมาะกับนายมากกว่า แต่นี่ คือ ONE Championship ที่ที่รวมนักสู้ที่เก่งที่สุดเอาไว้ ถ้านายอยู่ที่นี่ นายต้องเจอกับนักสู้ที่เก่งที่สุด เขาบอกว่า ขอพูดให้ชัดเจนนะ ไคโตโอโนะเนี่ยทำหนักได้ตามพิกัดรุ่นโอเคไคโตโอโนะเนี่ยถูกต้องแล้วทำหนักได้ แต่ฝั่งมารัตเนี่ย ทำหนักไม่ผ่าน แต่ ONE พยายามและพยายามจะจัดให้ชกกันในกติกาพิเศษพยายามให้มันมีความเท่าเทียมกันทั้งสองคนละก็คือจะตกลงให้ชกใน catchweight แต่แล้ว ไคโตโอโนะก็ปฏิเสธไม่ขอชก catchweight นะครับ ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นแหละด้วยความที่วันนั้นเนี่ยในศึกเดียวกัน ซูเปอร์เล็กเองก็ไม่ผ่านค่าน้ำแต่นาบิวยังยอมชกด้วยเลยแต่ว่าค่าน้ำกับน้ำหนักมันก็ มันก็คนละเรื่องเนาะน้ำหนักกับค่าน้ำเพราะว่าค่าน้ำมันก็ทำให้คนที่ค่าน้ำไม่ถึงเนี่ยเสียเปรียบเสียมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วคู่ของนาบิวกับซูเปอร์เล็กก็ต่อยเป็น catchweight เหมือนกันขยับน้ำหนักกันขึ้นไปอีกคู่นี้ก็เหมือนกัน ONE พยายามจะให้ขยับน้ำหนัก ให้เป็นน้ำหนักที่พอใจของทั้งคู่ แต่ทางฝั่ง ไคโตโอโนะเนี่ยไม่เอา นะครับไคโตโอโนะก็ออกมาพูดถึงมารัตเหมือนกันว่าเฮ้ยมารัตเนี่ยก็ไม่เป็นมืออาชีพเลย อ่าไม่ดีเลย อารมณ์ประมาณว่ามารัตผมรู้ว่าคุณยังไม่พร้อมอ่ะถ้าไม่พร้อมก็กลับไปทำการบ้านมาใหม่เถอะไปอ่ะทำให้มันพร้อมก่อน ทางฝั่งมารัตเองก็ออกมาเหน็บแนมคืนเหมือนกันนะเขาบอกว่า ถ้าไม่อยากจะสู้เนี่ย มันเกินแค่นิดเดียวเองนะเกินแค่ ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะก็ไม่หยวนหยวนให้กันหน่อยหรือว่าไม่มาสู้กันใน catchweight หน่อย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไปเล่นกีฬาอื่นเถอะไปอ่ะมารัตก็บอกประมาณนี้ มันก็จะเข้าเขากับทางบอสชาตรี บอสชาตรีเขาบอกว่า ถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ย ทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าปฏิเสธจะชกทั้งสองคนคือใช้คำว่าผิดทั้งคู่ ซึ่งมันน่าผิดหวังมากๆสำหรับแฟนๆ เขาบอกว่าจะบอกว่าไคโตโนะเป็นฮีโร่ก็ไม่ได้นะเหตุการณ์เนี้ย เพราะว่าไคโตเองก็ไม่ยอมชกเหมือนกัน เขาบอกว่าผมผิดหวังมากๆไฟต์นี้คือไฟต์ที่ผมตั้งตารอที่สุดเป็นการส่วนตัว และผมเชื่อว่าแฟนๆจำนวนมากก็ตั้งตารอเหมือนกันผมว่าใช่นะผมเองก็ตั้งตารอคู่นี้เหมือนกันนะครับ บอสบอกว่าผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะแต่สุดท้ายแล้วคนที่เสียใจที่สุดคือแฟนๆถ้าแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างกับว่าทุกคนแพ้ ทุกคนก็เหมือนกับแพ้ ในฐานะองค์กรเราจ่ายค่าตัวให้ทั้งสองคน โดยเฉพาะไคโตะเนี่ยเราให้ค่าตัวเต็มจำนวนแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นชก ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินแต่นี่คือเกมของการต่อสู้ คนที่สำคัญที่สุดคือแฟนๆนะ สิ่งที่วันพยายามจะทำก็คือทำให้ไฟท์มันเกิดขึ้นให้ได้เพื่อแฟนๆเอาจริงๆอ่ะ ไคโตะโนะอ่ะออกมาแซะมารัตตั้งแต่แรกๆแล้ว ใช้คำว่าออกมาแซะมารัตตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ตอนทำน้ำหนักไม่ผ่านแล้วนะครับ คือก็ออกมาบ่นเลยแหละว่าเฮ้ย ฉันรู้นะว่านายไม่โอเคนายไม่พร้อมนายก็อย่ามาทำแบบนี้เลยนะไม่ต้องมาฝืนไม่ไหวก็อย่าฝืนแนวนี้เลย มารัตเองก็แซะคืนบอกว่า อย่ามา อย่ามาทำเป็นพูดดีนะอ่า เพราะว่านายเองไม่กล้าชกกับฉันมากกว่า มันเกินแค่นิดเดียวน่าจะหยุดให้กัน แต่ลองมาฟังคำเรียกร้องของไคโตะกันนะครับไคโตะเขาบอกว่า เขาอ่ะ รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับหลังจากที่บอสชาตรีพูดนะ เขาขอเรียกร้องคำขอโทษ ต่อสิ่งที่มีคนพูดไว้เมื่อวานนี้ ไคโตะบอกว่าผมไม่ใช่คนที่หนี ฝั่งตรงข้ามต่างหากที่เป็นฝ่ายหนี ไม่มีการวัดน้ำหนักอย่างเป็นทางการเลย ถ้ามีการวัดอย่างถูกต้องเราอาจจะขึ้นชกจริงๆก็ได้การเล่นเกมโดยซ่อนน้ำหนักไว้โดยไม่มีการวัดที่โปร่งใสมันไม่ถูกต้อง คู่ต่อสู้ควรถูกตัดสิทธิ์ด้วยซ้ำ ก็อย่างว่านะอันนี้ผมไม่รู้ว่าใครได้ดูตอนชั่งน้ำหนักหรือเปล่าเราเองก็ไม่รู้ว่ามารัตเนี่ยมันไปชั่งน้ำหนักตอนไหนเหมือนกันหรือว่ามันไปวัดค่านงค่าน้ำอะไรตอนไหนเหมือนกัน มันหายไปเลยแล้วอยู่ๆก็โผล่มาบอกว่าจะชกกัน ซึ่งนี่อาจจะเป็นมุมมองในกันกับที่เราเห็นด้วยกับทางไคโตโอโนะนะครับ ย้ำนะครับเขาบอกว่าไม่มีการวัดน้ำหนักอย่างเป็นทางการเลย ถ้ามีการวัดอย่างถูกต้องเราก็อาจจะได้ขึ้นชกกันจริงๆ การเล่นเกมซ่อนน้ำหนักไว้โดยไม่มีการวัดที่โปร่งใสมันไม่ถูกต้อง คู่ต่อสู้ควรถูกตัดสิทธิ์ด้วยซ้ำอันเนี้ย ผมว่าในแนวนี้ก็โอเค เขาบอกว่าผมเรียกร้องคำขอโทษ และขอให้ถอนคำพูดที่ล้อเลียนองค์กรอื่นๆด้วย คุณพูดถึงอะไรอยู่ องค์กรที่ผมเคยร่วมงานมาทุกที่ล้วนเป็นองค์กรที่ยอดเยี่ยม ไม่มีองค์กรไหนที่ควรถูกดูหมิ่น พวกเขามีความเป็นมืออาชีพยิ่งกว่าวันด้วยซ้ำ โอ้ย เจ็บจี๊ดนะครับคำนี้ เรียกร้อง อ่ะ ให้ขอโทษนะครับนี่คือสิ่งที่ไคโตะออกมาโพสต์ของตัวเองก่อนนะ ก็คืออารมณ์เนี้ยก็คือด่าวันเลยวันแม่งไม่เป็นมืออาชีพเลย เขาบอกว่าองค์กรที่ปล่อยให้นักสู้เบี้ยวสัญญาไม่สามารถเรียกว่ามืออาชีพได้หรอก ขอโทษเดี๋ยวนี้เลยและถอนคำพูดของคุณซะ โอ้โห นะครับอันนี้ บ่นให้ทั้งวันแล้วก็บ่นให้ทั้งมารัต แล้วล่าสุดเป็นไง ล่าสุดเป็นอย่างนี้ครับ ชูตบ็อกซิ่งโต้กลับมาแล้วครับผม สรุปง่ายๆเลยนะครับชูตบ็อกซิ่งเนี่ยออกมาปกป้องทางไคโตะครับว่าการ ชั่งน้ำหนักเนี่ย มันมีข้อน่าสงสัยทางชูตบอกว่ามารัตหลังจากกำหนดการชั่งน้ำหนักราวหนึ่งชั่วโมง ก็คือประมาณสักตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงเนี่ย มารัตเขาแบบเหมือนจะไม่ทำให้จบอะ แล้วก็น้ำหนักตอนเวลาบ่ายสองเนี่ยมันเลยเวลากำหนดนะครับการชั่งมาสองชั่วโมงแล้วและทีมแพทย์ทางญี่ปุ่นก็ได้กลับหมดแล้วหลังจากนั้นทีมงานวันถึงส่งเมลมาให้ไคโตะและทีมงานว่าให้มาเจอที่เวทีและรอทำการ face off บนเวทีกับมารัตเลยเฮ้ยอันนี้มันน่าสงสัยเพราะว่ามารัตอ่ะมันไปชั่งน้ำหนักตอนไหนวะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นทีมงานของวันนะครับที่ส่งเมลมาแล้วก็มีการ face off กันนะ ไคโตะเองก็ก็ไปแหละจะไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะ ทางทีมงานก็งงครับว่ามารัตเนี่ยมันผ่านการชั่งน้ำหนักได้ยังไง นะเพราะว่าสองชั่วโมงอ่ะมันเลยมาแล้ว ก็ยังไม่เห็นเลยก็อารมณ์แบบว่ามารัตมันซ่อนน้ำหนักไว้นั่นแหละ ตอนนี้นะครับบทสรุปก็คือทางชูตขอให้ทางวันถอนคำพูดที่ดูหมิ่นต่อไคโตะครับ เพราะทางไคโตะได้ทำการปฏิบัติตามกฎทุกอย่างแล้ว ประมาณนี้เลยนี่ผมสรุปนะครับจากร่างหนังสือเลย วันต้องขอโทษผ่านสื่อเท่านั้นถ้าวันไม่ขอโทษเนี่ย น่าจะต้องแยกย้ายกันครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าวันน่ะ ชอบให้นักกีฬาทำผิดกฎ อะไรแนวๆนี้แต่จริงๆมันก็เป็นกฎของเขาอยู่แล้วเขามีกฎของเขาไงมันเป็นกฎซ้อนกฎก็คือกฎว่าถ้าตกลงกันได้ก็ให้ชกอ่ะแต่ปัญหาน่ะผมดูทรงว่าจะเป็นการที่ไปเหน็บแนมแล้วก็ไป ดูถูกองค์กรอื่นมากกว่าที่เขารู้สึกเจ็บใจนะถึงแม้ว่าคำพูดอาจจะไม่ได้เชิงว่าไปดูถูกองค์กรอื่นหรอกแต่ว่าคนที่รับสารเข้าไปอ่ะเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอ่ะกำลังถูกดูถูกอยู่เหมือนกับโดนไล่ให้ไปอยู่ในองค์กรที่เล็กกว่านี้แล้วก็อ้างตัวว่าเราคือองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือว่าองค์กรที่ดีที่สุดองค์กรที่มันผ่านมาของคุณมันแย่แนวแนวนี้ แฟนมวยครับนี่คือข่าวสารวงการมวยแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นดูถ้าจะไม่จบง่ายๆครับวันหนึ่งเจ็ดสองครับมีทั้งเรื่องดีมีทั้งเรื่องร้ายครบรสเลยครับฝากสนับสนุนกันนะครับด้วยการกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับมีข่าวมวยอัปเดตใหม่ๆมาเจอกันที่นี่สถานีมวยไทยครับ